แปลงเกษตรทั่วไปในปัจจุบัน พืชผักผลไม้ส่วนใหญ่ผ่านการฟูมฟักทนุถนอมด้วยสารเคมีแทบทุกขั้นตอนการผลิต เป็นวิถีที่ทั้งผู้ซื้อ ผู้ขาย ผู้ผลิต ผู้บริโภคต้องก้มหน้ารับความเสี่ยงร่วมกันต่อไป
คือขั้นตอนแรกนี่ต้องเตรียมแปลงไว้ก่อน ใช้ยาฆ่าหญ้านะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ กำมะซง ก่อนที่จะเอาเมล็ดไปวางเนี่ยต้องเอาเมล็ดคลุกยาก่อน แล้วระยะเวลา7 วันเนี่ยเพราะว่ามันแตกเป็นใบแล้วใช้สาร ป้องกันเชื้อราแล้วก็ต่อไปอีก7 วันเนี่ยต้องใช้สารกำจัด แมลง ถ้าเราย้ายกล้าไปปลูก บงแปลงที่เราเตรียมปลูกเนี่ย ปลูกประมาณ7 วันก็ต้องใช้สาร ตระกูลพืชผักตัวนี้ตั้งแต่เมล็ดพันธุ์มาแล้ว ใช้สารนะที่เราจะเป็นต้องใช้สารเล่นช่วย
40 กว่าปีก่อน หลังรัฐบาลประกาศใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่ 1 เมื่อปี 2504 ถือเป็นการก้าวสู่ยุคเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของสังคมไทย จากเกษตรกรรมเพื่อยังชีพ สู่กระแสการปฏิวัติเขียว ทำการเกษตรเชิงเดี่ยว เน้นผลิตเพื่อการค้า ใช้สารเคมีเพื่อให้ได้ผลผลิตที่สมบูรณ์ สวยงาม และมีปริมาณมากพอสำหรับทำกำไร แต่หากลองทบทวนดูทั้งกระบวนการ กำไรที่ว่านี้เป็นกำไรของใคร ปัจจุบันมีผู้ประกอบการด้านเคมีภัณฑ์ทางการเกษตรไม่ต่ำกว่า 5,000 ราย มูลค่าการนำเข้าสารเคมีจากต่างประเทศเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ปี 2537 3,584 ล้านบาท 10 ปีถัดมา ปี 2546 ตัวเลขพุ่งขึ้นเป็น 11,341 ล้านบาท และมีแนวโน้มจะสูงขึ้นเรื่อยๆ รัฐบาลประกาศใช้นโยบาย Food Safety หรืออาหารปลอดภัย เพื่อนำครัวไทยสู่ครัวโลก แต่ขณะเดียวกันก็มีนโยบายที่สวนทาง ด้วยการเร่งเปิดเสรีทางการค้า ซึ่งจะกดดันให้เกษตรกรจำเป็นต้องเดินหน้าใช้สารเคมีต่อไปอย่างเข้มข้น เพราะเวทีนี้เอาชนะกันด้วยปริมาณที่มากกว่า ด้วยราคาที่ถูกกว่า โดยไม่ใส่ใจว่าผลผลิตจะปลอดภัยต่อผู้บริโภคหรือไม่ เกษตรกรส่วนใหญ่ตัดสินใจซื้อปุ๋ยและยาฆ่าแมลงผ่านการโฆษณาชวนเชื่อ ทั้งที่ยังขาดความรู้ความเข้าใจในการใช้อย่างปลอดภัย หลายคนมีพื้นฐานความเชื่อว่า ยิ่งใช้เยอะ ยิ่งดี ยิ่งได้ผล แต่ทั้งหมดนี้ต้องแลกกับอะไร
ก็มีผลกระทบต่อสุขภาพนะฮะ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะมากที่สุด แต่เขาอาจจะไม่กล้าบอกให้เราว่าคือเขาใช้ตัวนั้น ซุบสมโดยไม่รู้ตัวนะโดยไม่รู้ตัวเลยบางคนนี่ ถึงขั้นที่ว่า ต้องไปหาหมอ มันโดนเพราะไม่ระมัดระวัง เวลาเจ็บปวดขึ้นมาเนี่ยหรือว่ามีไข้เจ็บปวดขึ้นมาเนี่ย เงินจำนวนที่ได้มาเนี่ยมันก็ไม่คุ้มใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่ต้องใช้อย่างทุกวันเนี่ยจะเป็นต้องใช้เนี่ย เราก็มองไปสองแง่ หนึ่งคือ คนใช้อาจจะใช้ติด แล้วก็ อันที่สองก็คือมันเป็นตัวสำคัญที่สุด คืออยู่ที่ตลาด คนกินเนี่ยเขาต้องการ สวยๆงามๆเนี่ย ตัวไหนที่ดี ตัวไหนที่ได้ผล ถึงแม้จะแพงเขาก็ต้องซื้อ เขาไม่ได้คำนึงถึงว่า ใช้แล้วมีผลกระทบ ใช้แล้วมันอันตราย
จากการสำรวจของกระทรวงสาธารณสุข มีผู้ป่วยที่ได้รับพิษจากสารอันตรายในภาคเกษตรกรรม ปีละหลายพันคน โดยภาคเหนือมีจำนวนสูงสุดต่อเนื่องกันมาหลายปี รองลงมาคือภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ตามลำดับ เกษตรกรถือเป็นด่านแรกที่ต้องเผชิญหน้ากับพิษภัยของสารเคมี จากนั้นเมื่อผลผลิตพร้อมออกจำหน่าย สารอันตรายซึ่งซึมแทรกไปกับพืชผักผลไม้ ก็พร้อมจะมุ่งสู่ด่านเป้าหมายต่อไป
ใส่ผักใส่ผัก
เอามาจากเชียงดาว
เออฮอดเจ้า
มาจากแม่แจ่มนะ
มาจากแม่แจ่มครับ
แม่ริมเนี่ย
ไม่ต้องสงสัยถึงประสิทธิภาพของการเกษตรเชิงเดี่ยว สารเคมีสารพัดชนิดที่ใช้เป็นหลักประกันอย่างดีว่าเกษตรกรจะมีผลผลิตป้อนสู่ตลาดอย่างต่อเนื่องไม่ว่าในหรือนอกฤดูกาล สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาร่วมกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เคยตรวจสอบหาสารเคมีตกค้างในพืชผัก พบว่ากว่า60%ของจำนวนตัวอย่างทั้งหมด มีสารตกค้างซึ่งหมายความว่า ทุกครั้งที่ผู้บริโภคซื้อสินค้าในตลาด ก็มีโอกาสสูงมากที่จะได้รับสารเคมีเข้าสั่งสมในร่างกาย จากเส้นทางเดินของสารเคมีในวิถีเกษตรเชิงเดี่ยว คงพอจะมองเห็นว่า ในระบบที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงเช่นนี้ใครได้และใครเสียมากกว่ากัน เพื่อให้เห็นภาพผลกระทบจากสารเคมีในระบบการเกษตรได้ชัดเจนขึ้น เราตามไปดูเรื่องราวชีวิตจริงของเด็กสาวคนหนึ่งกับชุมชนที่ต้องทนทุกข์ทรมานและน่าสะเทือนใจที่ประเทศอินเดีย
അമ്മയൊരോർമ്മ നന്മയാമോർമ്മ സ്നേഹമാമോർമ്മ
คาราสกอตเป็นอำเภอที่อยู่เหนือสุดของรัฐเคราลาประเทศอินเดีย ที่นี่เป็นแหล่งทำสวนมะม่วงหิมพานต์ขนาดใหญ่ พื้นที่ทั้งหมด 28,750 ไร่ ครอบคลุมที่อยู่อาศัย แม่น้ำลำคลองและภูเขาของชุมชนคาราสกอต 15 หมู่บ้าน พรูฮี เด็กสาวที่ได้รับผลกระทบจากสารเคมีที่ใช้ในสวนมะม่วงหิมพานต์ ปี 2519 มีการทดลองฉีดพ่นสารเอนโดซัลแฟนที่มีอันตรายรุนแรงที่สุดในกลุ่มสารเคมีออร์แกโนคลอรีนเพื่อใช้ป้องกันและกำจัดแมลงมวนยุง ปี 2521 ถึง 2544 เป็นเวลา 13 ปีเต็ม ที่มีการใช้เฮลิคอปเตอร์บินขึ้นฉีดพ่นยาทางอากาศเพื่อประหยัดทั้งเวลาและค่าใช้จ่าย ผลคือแมลงตาย มะม่วงหิมพานต์ขายดี แต่ในขณะเดียวกันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กและชุมชนคาราสกอต
วันนี้ เป็นวันสุดท้ายของนิทรรศการ มองภาพถ่ายตัวเองตอนเล็กๆแล้ว รู้สึกใจหายทุกครั้ง เห็นดอกมะม่วงหิมพานต์ทีไร ภาพเฮลิคอปเตอร์ก็แวบเข้ามาในสมอง เฮลิคอปเตอร์ฉีดพ่นสารเคมี ส่งกลิ่นตลบอบอวน เราจมอยู่ในสารเคมี ไม่ต่างกับพวกแมลงที่อยู่ในสวน
สถานการณ์ที่เห็นได้ชัด เริ่มขึ้นเมื่อปี 2541 เด็กๆ ได้รับผลกระทบมากที่สุด มีอาการผิดปกติอย่างรุนแรงตั้งแต่เกิด จิตใจ สมอง พัฒนาการไม่สมบูรณ์ เป็นอัมพาต เป็นโรคประจำตัวที่รักษาไม่หาย 50% ของเด็กในห้องเรียน พิการไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ไม่สามารถหัดเรียนเขียนอ่านได้เหมือนเด็กทั่วไป ชาวบ้านที่นี่เชื่อเรื่องโชคลาง การปรากฏตัวของอีกาเป็นเหมือนสัญญาณร้ายบางอย่าง ซึ่งเมื่อก่อนนี้ไม่เคยได้เห็น
น่าสงสารฮาชิต เขามักถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว เพราะแม่ต้องออกไปทำงาน ฮาชิตช่วยเหลือตัวเองแทบไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ นอกจากนั่งเหงาอยู่บนรถเข็นเพียงลำพัง
เด็กเกิดใหม่กลายเป็นเด็กพิการ คนที่อายุมากขึ้นเป็นโรคมะเร็ง เรื่องราวของคนบางคนเลวร้ายน่าหดหู่จนไม่มีใครอยากพูดถึง คนในท้องถิ่นไม่ได้อยู่เฉย ลุกขึ้นต่อสู้ทั้งในเวทีชั้นศาลและเดินขบวนบนท้องถนน ซึ่งได้รับการสนับสนุนอย่างแพร่หลายทั้งจากภายในและภายนอกประเทศ จนในที่สุดปี 2546 ศาลสูงแห่งรัฐก็มีคำสั่งให้ระงับการฉีดพ่นเป็นการถาวรในเขตเคราลา แต่นั่นคงแลกไม่ได้กับความสูญเสียที่เอนโดซัลแฟนทิ้งไว้ให้ หลายคนคงคิดไม่ถึงว่า นอกจากคนแถวนี้ที่เกิดอาการเจ็บป่วยแล้ว แม้แต่ที่เมืองโปทาแคนโดซึ่งอยู่ไกลออกไปก็มีคนจำนวนมากที่ป่วยด้วยโรคเดียวกัน
ครูถามชุติเพื่อนของหนูว่า ความใฝ่ฝันของเธอคืออะไร เราจะไปคาดหวังอนาคตที่ดีได้ยังไงกันล่ะ ในเมื่อต้องโตมาในสภาพอย่างนี้
เอนโดซัลแฟนมีพิษรุนแรงและสามารถฆ่าคนได้ทั้งเป็น สารพิษตัวนี้จะตกค้างอย่างยาวนานอยู่ทั่วทุกหนแห่งของคาราสกอต ทั้งในดิน น้ำ อากาศ ในร่างกาย ในสายเลือด ในน้ำนมแม่ แม้จะมีคำสั่งศาลห้ามใช้เอนโดซัลแฟนแล้ว แต่ยังปรากฏว่ามีสารวางขายเกลื่อนกลาดในรัฐเคราลาใช้ชื่อตราใหม่ในรูปแบบหลากหลาย ทั้งผง ฝุ่น น้ำ เม็ดควัน หรือสารเข้มข้น รวมแล้ว 47 ชื่อ ภัยพิบัติจากเอนโดซัลแฟนจะไม่หยุดอยู่แค่ตรงนี้แน่นอน
ที่นี่ สัตว์และพืชทุกชนิด ได้รับความคุ้มครองโดยสิทธิทางกฎหมาย แต่เราล่ะ เราอยู่ภายใต้ความคุ้มครองนี้ด้วยหรือเปล่า หรือว่าเราเป็นเพียงหนูทดลองยาเท่านั้น ทุกคนต่างคิดว่า เรื่องทั้งหมดนี้เป็นปัญหาเฉพาะกับพวกเรา แต่ลองคิดดูว่า น้ำที่นี่ เราดื่มกินไม่ได้ ผลผลิตที่เราปลูก เราเองยังกินไม่ได้ ลมที่พัดพาเอาสารเคมีมา ก็ไม่ได้หยุดลงตรงนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา มันจะมุ่งไปหาคุณ ผ่านน้ำที่ไหลลง ลมที่พัดผ่าน ผักผลไม้ที่เราปลูก สารเคมีจะเดินทางถึงตัวคุณ ไม่วันนี้ก็วันข้างหน้า
หลายคนคงคิดว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ไกลเกินตัว และเราเองคงไม่โชคร้ายขนาดนั้น แต่โดยข้อเท็จจริงแล้ว เหตุการณ์แบบเดียวกันนี้เกิดขึ้นทั่วไป โดยเฉพาะในประเทศที่ไม่มีนโยบายที่ชัดเจน ในการควบคุมการใช้สารเคมีทางการเกษตร รวมทั้งในประเทศไทย ซึ่งพบเห็นชาวบ้านที่มีอาการเจ็บป่วยเรื้อรังในลักษณะต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆ
เป็นหนองนะ มันแตก แตกกับหนองคนแก่นั้นมีเต็กหนองออก ถ้าหนองมาออกมันครบ ถ้าหนองออกแล้วหมดปวดแล้ว มันหายมันลาม
เป็นตุ่มเจ้า มันเป็นหายๆเจ้า
หรือตัวอย่างของสวนส้มในจังหวัดเชียงใหม่ที่ขยายตัวอย่างรวดเร็ว ครอบคลุมพื้นที่กว่า 200,000 ไร่ มีการใช้สารเคมีอย่างน้อย 600 ตันในแต่ละปี เกิดผลกระทบขึ้นอย่างกว้างขวาง เช่นในกรณีเด็กตัวเล็กๆที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมีอาการทุกวัน
ห้องเลยจะซับกันเป็น6 คนหรือว่า4 คนต่อวันอ่ะ แล้วก็เป็นตึงห้องก่อนเนี่ยเมื่อก่อนบ่มีเจ้าแล้วมาช่วงหลังๆก็จะมีละออนเป็นตุ่ม หรือว่าท้องเสียอย่างเงี้ยหนักขึ้น
ปัญหาสุขภาพไม่ได้เกิดขึ้นกับคนในชุมชนที่ทำการเกษตรเท่านั้น เพราะมันเดินทางมาอยู่ใกล้ตัวผู้บริโภคทุกคน เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่า ผักผลไม้ที่เลือกบริโภคจะปลอดภัยไร้สารตกค้าง ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการใช้สารเคมีในระบบเกษตร ไม่ได้มีเพียงมิติของสุขภาพเท่านั้น ภูมิปัญญาและวัฒนธรรมเกษตรดั้งเดิมที่ถูกทำลาย สิ่งแวดล้อม ดิน น้ำ ป่าที่สูญเสีย ความขัดแย้งในหมู่บ้าน ปัญหากับนายทุน ปัญหาด้านสังคม ตัวเลขกำไรขาดทุนที่แท้จริง ทั้งหมดนี้เป็นวิกฤตที่ค่อยๆคุกคามเข้ามาและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ลองมองไปในไร่นาสวนของเรา แล้วทบทวนกันดูว่ามีการใช้สารเคมีมากน้อยขนาดไหน และกำลังส่งผลกระทบอะไรกับชุมชนของเราบ้าง